ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่กันที่คาวบอยคาเฟ่นะคะ ซึ่งที่นี่นะคะก็จะเป็นการตกแต่งสไตล์แบบคาวบอยเหมือนแบบว่ายกชิคาโกมาอยู่ที่นี่เลยนะทุกคนเนี่ยพนักงานที่นี่ก็จะใส่เสื้อลายสก๊อตเนาะแบบเหมือนแบบเป็น feel แบบร้านอาหารคาวบอยจริงๆ ก็คือจะน่ารักมากเลยแล้วแบบข้างในจะมีอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะ เพราะว่าเขามีการันตีด้วยนะว่าเป็นอาหารอร่อยร้านอาหารอร่อยในราชบุรี เพราะฉะนั้นเราเข้าไปดูกันนะคะ ว่าเมนูแนะนำของที่นี่จะมีอะไรบ้างไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับคุณพี่คนสวยแล้วนะคะ นี่ อันนี้ชื่อคุณพี่อะไรเอ่ยคะ
ค่ะแนนนะคะแนนเป็นผู้จัดการร้าน Cowboy Cafe Ratchaburi ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะดีค่ะพี่แนนเราก็แบบได้ข่าวมาเนอะว่าที่เนี่ยมีแฮชแท็ก
ค่ะ
ประจำร้านด้วยแฮชแท็กดังประจำร้าน
ใช่ก็คือมาคาวบอยอร่อยทุกอย่างค่ะ
มาคาวบอยอร่อยทุกอย่างนะ แสดงว่าอาหารที่นี่ต้องอร่อยและเลิศมาก
อร่อยค่ะ <laughs> ไม่ผิดหวังค่ะ
ไม่ผิดหวัง
ใช่ค่ะ
ทีนี้ข้างหน้านี้ก็จะเป็นเมนูแนะนำเลยใช่ไหมคะพี่แนน
ใช่ค่ะก็คือส่วนใหญ่ลูกค้าที่มานั่งทานที่ร้านนะคะก็คือส่วนใหญ่จะสั่งเมนูหลักของทางร้านอยู่ประมาณ 2-3 รายการ
อ๋อก็จะเป็นข้างหน้าที่เราจะตัดไปแล้วไหนพี่แนนลองแนะนำให้หน่อยสิคะว่าเมนูไหนบ้าง
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ เมนูแรกเนี่ยแนนก็จะแนะนำเป็นเมนูต้มหมูตุ๋นต้มแซ่บหมูตุ๋นค่ะ
อ่า
ซึ่งตัวนี้เราจะใช้คั่วตับในส่วนของหมูมาทำมาตุ๋นซึ่งใช้เวลา นานพอสมควรแล้วก็ตุ๋นกับเครื่องยาจีนตามสูตรของทางร้านค่ะ
สูตรเฉพาะเลยค่ะ
ใช่ค่ะออกมารสชาติก็จะกลมกล่อมแซ่บ
อ่า
ถึงใจค่ะ
โอเคค่ะต่อไปค่ะ
แต่ เมนูต่อไปก็จะเป็นกะหล่ำสินสมุทรค่ะเป็นกะหล่ำปีเนี่ยแหละค่ะเป็นกะหล่ำปีผัดน้ำปลาแต่ว่าที่ร้านเนี่ยจะใช้น้ำปลา สูตรของทางร้านเหมือนกันก็คือจะใช้น้ำปลาอย่างดีค่ะ
เอาจริงเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายนะเมนูเนี้ย
ใช่ค่ะมันจะมีเคล็ดลับของเขาอยู่ที่การเล่นไฟค่ะมันจะได้ทั้งกลิ่นหอมแล้วก็จะมีรสชาติเค็มอ่อนๆบวกกับตัวกะหล่ำที่ผัดลงไปแล้วเนี่ยยังมีความกรอบอยู่ในตัว
อ๋อ พอกินกับข้าวก็คือข้าวสวยร้อนๆคืออร่อยเลย
ค่ะ อร่อยค่ะ
มาทางด้านนี้บ้างค่ะอันนี้เป็นอะไรคะ
ค่ะตัวนี้จะเป็นเมนูตามฤดูกาลค่ะจะเป็นแกงคั่วหมูย่างมะยงชิดเราก็จะคัดไซส์มะยงชิดเนี่ย ลูกใหญ่แล้วก็มาคว้านเม็ดเอาเม็ดออก
อ๋อตรงนี้คือมะยงชิดเหรอคะ
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นแกงคั่วหมูย่างเราจะนำหมูเนี่ยไปย่างก่อนแล้วมาทำเป็นแกงคั่ว
อ๋อ อ่า
ค่ะ แล้วก็จะตัดความเลี่ยนด้วยตัวเนื้อมะยงชิดที่เราคว้านใส่เป็นลูกเต็มคำค่ะแล้วก็พิเศษไปกว่านั้นก็คือทานกับโรตีกรอบซึ่งตรงนี้ลูกค้าสามารถ
อ่า อืม อ่า
choice ได้ว่าจะทานกับข้าวโรตีหรือทานเล่นๆ
อ๋อเลือกได้ใช่ไหมคะก็คือจะมาคู่กันเลยอันนี้มาให้เราเลือกได้ว่าจะแบบ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะจะเป็นอันนี้อย่างเดียวหรือว่าจะมีโรตีกรอบด้วย
จริงๆแล้วเราเสิร์ฟคู่กันอยู่แล้วแต่ลูกค้าสามารถเลือกทานได้จะทานเล่นๆกับโรตีหรือกับข้าวสวยร้อนๆก็เข้ากันค่ะ
อ๋อ ก็คือแล้วแต่เราเลยแต่คืออร่อยแน่นอน
ใช่ อร่อยแน่นอนค่ะ
อ่ะมาทางด้านหน้าดีกว่าค่ะ
ค่ะตัวนี้จะเป็นขาหมูทอดคาวบอยค่ะก็จะคือเป็นขาหมูเยอรมันเนี่ยแหละค่ะแต่ของทางร้านเนี่ยอร่อยตรงที่ว่าหนังกรอบนอกเนื้อด้านในเนี่ยจะนุ่มและได้กลิ่นของแฮมซึ่งจะเป็นเหมือนสูตรต้นตำรับขาหมูเยอรมันเลย
อ๋อ อ๋อก็คือแบบ
ค่ะเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้ม3อย่าง
พิเศษด้วยสูตรพิเศษ
ใช่ค่ะ
สูตรต้นตำรับนะคะแล้วทางด้านนี้ล่ะคะคุณพี่
ค่ะ ค่ะตัวนี้ก็จะพิเศษเหมือนกันจะเป็นเมนูดังของร้านเลยเรียกว่ายำดอกอัญชันค่ะซึ่งทางร้านเนี่ยจะใช้ดอกอัญชันออร์แกนิกที่ทางร้านปลูกเอง ค่ะ
อืม
นำมาชุบ
ออร์แกนิกเลย
ใช่ค่ะนำมาชุบแป้งทอดยำกับเนื้อกุ้งไก่แล้วก็เม็ดมะม่วงโรยหน้าค่ะ
อ๋อก็คือเป็นที่มาของยำ
น้ำยำเนี่ย ใช่ ยำดอกอัญชันน้ำยำเนี่ยก็จะพิเศษตรงที่ว่าเราเคี่ยวเองเป็นน้ำยำมะขามไม่ได้เป็นน้ำยำทั่วไป
ก็คือทุกอย่างในเนี้ย
ค่ะ
เป็นสูตรของทางร้าน
ใช่ค่ะเป็นสูตรดั้งเดิมของทางร้าน
อร่อยทุกอย่างอ่ะ
มาคาวบอยอร่อยทุกอย่าง
ทีนี้หนูได้ยินว่าที่เนี่ยมีเมนูเด็ด
ค่ะ
คืออะไรคะเมนูแบบ
ค่ะ
signature เลย
ค่ะตัวนี้เป็นเมนูที่คุณแพทอะค่ะที่เจ้าของร้าน
อ่า
ค่ะได้ไปนั่งทานที่ร้านร้านหนึ่งแล้วก็คือเกิดไอเดียขึ้นมาว่าโอเคไก่ตรงเนี้ยมันอร่อยเนาะแต่ถ้าเรานำมา adapt กับตัว signature ของทางราชบุรีมีกิมมิคก็เลยมาเล่นกับโอ่งซึ่งเราก็สั่งทำพิเศษ
อ๋อโอ่งที่ราชบุรีอย่างนี้อ่า
ใช่ค่ะก็คือมาคาวบอยก็คือจะดังเรื่องโอ่งเนี่ยค่ะเราก็เลยตั้งชื่อตัวนี้ว่าเป็นไก่อบโอ่งคาวบอย
อ๋อก็เป็นสูตรเฉพาะของที่นี่เหมือนกัน
สูตรเฉพาะที่นี่เหมือนกันค่ะในการหมักไก่เริ่มตั้งแต่เลือกเนื้อไก่เลย
จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ถ้ามาเยือนคาวบอยก็คือแนะนำอาหารตามที่เซตนี้เลยแต่ก็ยังมีอีกหลายเมนูที่ อร่อยเหมือนกันค่ะ
อ่ะก็คืออร่อยทุกอย่างแต่ก็คือมา
ใช่อร่อยทุกอย่างแต่ว่าวันนี้แนนเลือก
เลือกดู
present มา 5-6 รายการก่อน
ก็จะเป็นตามนี้นะคะทุกคนวันนี้ก็ขอบคุณพี่แนนมากนะคะขอบคุณมากค่ะพี่แนน
ค่ะ
ที่นี่นะคะคาวบอยคาเฟ่ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปเนอะอาหารก็คือแต่ละอย่างน่าทานมากแล้วก็จะแบบบรรยากาศดีมีวิวให้เรานั่งถ่ายรูปนะคะ แล้วก็แฮชแท็กมาคาวบอยอร่อยทุกอย่างเนี่ยเขาไม่ได้มีเล่นๆนะคะ ก็คืออร่อยจริงๆค่ะทุกคน ถ้าใครที่อยู่ราชบุรีหรือว่าจะมาเที่ยวที่จังหวัดราชบุรีนะคะ ก็คือมาแวะที่นี่ได้นะคะ เพราะว่าร้านเนี่ยหาง่ายอยู่ติดริมถนนแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะคะ Big Map Review จะพาไปที่ไหนต่อเนี่ย ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยค่ะ บ๊ายบาย